ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้เข้าใจสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในภาวะโลกปัจจุบันทราบถึงปัญหาปรับเปลี่ยนมุมมองแนวความคิดทัศนคติมิติใหม่นะคะสำหรับโลกยุคดิจิทัลหรือ ไอ ที ในเรื่องของการที่นำเรื่องการสื่อสารเนี่ยเพื่อที่จะลงไปให้องค์ความรู้กับประชาชนในทุกพื้นที่ให้ครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ทุกภาคส่วนเนี่ยได้มีการทำงานเป็นเนื้อเดียวร่วมกันได้มากขึ้น การทำงานกับท้องถิ่นที่จริงแล้วท้องถิ่นมีความพร้อม ซึ่งท้องถิ่นที่มีความพร้อมเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่ามันมีส่วนข้อจำกัดนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าได้มาฟังในวันนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็มองว่าความพร้อมของท้องถิ่นเนี่ยน่าจะสามารถที่จะเป็นพลังช่วยขับเคลื่อนในการช่วยเหลือประชาชนได้มากขึ้น ในระยะยาวเนี่ยเราพยายามที่จะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมศักยภาพของทุกภาคส่วนเนี่ยมามีส่วนร่วมที่จะช่วยกันพัฒนา